ผมยกเลิกจาก อี พี ที่แล้วที่ผมจะบอกว่าผมเล่นพรุ่งนี้ผมว่าผมเล่นวันนี้เลยดีกว่า <laughs> มันจะมีเสียงแปลกๆด้วยอ่ะบริเวณเออไอ้นั่นนี่ ไอ้ตัวดีที่มันอัดผม ตอนที่ผมหยุด ตอนที่ผมหยุดคลิปไป ไอ้ตัวดี อืม ระเบิดหัวขาดเลย เฮ้ย คลิปที่แล้วนายทำอะไรกับเราไว้เยอะ เฮ้ย เอาไปกิน บุซ่า ซับโย อืม อะไรเนี่ย <laughs> แกงโง่ แกงโง่ชัดๆเลย นางคนนี้ก็เหมือนกัน อืม ระเบิดหัวขาดเลย มา ใครเข้ามาก็แน่ ใครแน่ โอ้ย ไอ โอ้ได้เพชรเต็มเลย โอ้ย อืม โอ้ คลิปนี้เราจะระเบิดพวกนี้ให้กระจุย อ้อ วุ้นล่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะ <laughs> คลิปนี้ ไอ้นี่อะไรก็ไม่รู้ เอา เอาหลุมดำถล่มบ้างไหม หลุมดำยังไม่ได้ออกเลยวันนี้ โอ๊ย ไม่นะ ลีดิ ลีจะไปเก็บของ จะไปเก็บของ ได้ไหม อ่า ได้คุ้มเหลือเกิน ให้คนตรงนั้นน่ะ อะไรน่ะ รังแกผู้คน รับไม่ได้ ขอสะสางก่อน <laughs> เสียงมันเนี่ยท่านผู้ชม <laughs> เสียงมันเป็นอย่างเงี้ย เออ กวนๆออกแนวกวนๆ แต่ผมจะหาคนไปโยนเล่น น่าจะคนที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยแหละ ไป ด้วย ดึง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  แกงรักเด็ก แกงรักเด็ก จ้ะ เฮ้ยชออย่านะ ไม่นะ คนหลุดไปแล้ว ไม่ได้แล้ว คนหนีไปแล้ว มันอยู่โน่น มันเราวิ่งไวกว่า เราได้เปรียบ จับ ไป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  let's go let's go ปัว <laughs> เสียงเออเหลือเกิน เสียงอย่างเออทุกคนเราจะมาเล่นอีกท่านผู้ชมเห็นร้านตรงนั้นไหม น่ะตรงนั้นมันจะลากไปหน้ากองโอ้โห หนีดีกว่าเรา เอ้ยคนตรงนั้นน่ะ <laughs> ตายไปสัตว์ได้ก็ดีอืม หนึ่งสอง let's go let's go this we go minute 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 สองอัน ระเบิดไหม เอ้ย อู้ ทั้งร้านไปเลย <laughs> สะใจจริงๆ เฮ้ยทั้งร้านไปอ่ะโอ้เพราะผมคนเดียวเลยอะเนาะ อ่ะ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  มันเกิดระเบิดแบบทีเดียวอ่ะร้านเจ๊งอ่ะโอ้ หนีดีกว่า โอ้โห โอ้โห โอ้ เทียบเลยหมด ถล่มให้เละขอเวลาหน่อยนะ ตอนนี้ผมได้ถล่มเมืองให้เละเป็นหน้ากอง จะได้รีดเงินนะฮะครับเอาเอาเงินมานะฮะซึ่งภารกิจมันก็ทำยากมากผมก็เลยเลิกทำ มา ตาดัด ตาดัด อย่า แค่นี้บ้าง อืม ผมคิดว่า Ep สองน่าจะจบไวหน่อยนะฮะ ทุกคนลองตอบคำถามนี้ลงท้ายคลิปได้เลยนะครับ คำถามนี้ก็คือถ้าท่านผู้ชมเลือกเป็นคนใจเกเรแบบ พวกเขาที่ทำกันอยู่เนี่ย ท่านผู้ชมเนี่ยจะเลือกมีพลังแบบไหนแบบทำลายล้าง มีพลังซุปเปอร์แบบไหน ท่านผู้ชม ตอบกันมาท้ายคลิปเยอะๆด้วยนะฮะ จบ ไปเก็บอุกกาบาตตรงนั้นแป๊บ หวังว่าจะไม่มีใครเห็น นั่นแหละ เรียกมาเลย เรียกมา มันอยู่ไหนอะ เพื่อน มันอยู่ไหนเอ๋อ หนีเจ้านี่แป๊บ <laughs> ใครใครทำเสียง คงจะเป็น ไอ้ไอ้นั่นละมั้งไอ้ที่ตกไปน่าจะเป็นหลุมไม่สิ้นสุดละมั้ง เฮ้ย นะอืม เออ อาดาอาอา ระมาระมามากากาอูลาลา เด็ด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  ใครมันเล่นบ่อนั้นบ่อยจริง ท่านผู้ชมใครมันเล่นบ่อยเนี่ย น่าจะเล่นกับ เอ็น พี ซี หรือมั้งน่ะ ไอ้บ่อน่ะ ใครทำเสียงอะไร ผมจะลองทดสอบดูว่าระเบิดเนี่ยมันจะมีเสียงแบบลองอ้าหรือเปล่า ลองกันเลย ฮิตย่อ ไม่มี แต่ถ้าเราอะเหรอ ประมาณนี้แหละ <laughs> เป็นอะไรที่แปลกประหลาดที่สุดที่ผมเคยเจอ ฮะ ปัว ปัว มีเพื่อนแอบอยู่ในป่าด้วยฮะ คงจะมาฟาร์ม จะจะปีนต้นไม้เหมือนลูกหลานทาซานมะ ปีนต้นไม้เหมือนลูกหลานทาซาน อย่า เออ อดทิม ทิมก้นเดี๋ยวก็สบายใจ เออ ลงตรงกลาง ตรงนั้น เป๊ะๆ โอ้ ฉันคงคำนวณผิดไป โอเค ใกล้แล้ว อืม ฉันคิดว่าฉันจะจ่อ เออ ใกล้พอที่จะปั๊มได้นะ เออ โอ้ดรีมบอกนี่อะไรเนี่ย พี่ดรีมน่าจะรับไม่ได้เห็นต้นไม้น่าสงสาร จะทำเพื่อพี่ดรีม มา เจ้าต้นไม้เอ๋ยไปสู่สุคติ เถิด ปัว ต้นไม้ต้นอื่นไปนะ ต้นนี้ไม่ไป เป็นอะไรเนี่ย ไปดิ ไป ไปสู่สุคติซะ เอ้ย อืม ระบายอารมณ์ สู่สุคติเซ่ What do you said me? ทำไมนายไม่รับความช่วยเหลือจากเราเจ้าต้นไม้ อืม ต้นอื่นอย่ารับเซ่ต้นนี้ สงสัยต้อง ในที่สุด บ๊ายบายท่านผู้ชม บาย